ห้องเรียนอนุบาลสอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องวงจรชีวิตของผีเสื้อ เดี๋ยวครูเมย์จะพาเด็กๆไปชมวงจรชีวิตของผีเสื้อ แต่ก่อนที่เราจะไปดูครูเมย์มีนิทานให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องชีวิตของผีเสื้อ ณ ป่าอันกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีเจ้าผีเสื้อตัวน้อย บินโซซัดโซเซด้วยความอ่อนล้า มันแบกไข่ใบโต เพื่อหาที่สำหรับวางไข่ เจ้าผีเสื้อน้อยบินมาเจอใบไม้ใบใหญ่ มันจึงตัดสินใจวางไข่และบินจากไป เวลาผ่านไปนานถึงห้าวัน เจ้าไข่เริ่มขยับเขยื้อน แก๊กแก๊กแก๊ก แก๊กแก๊กแก๊ก ภายในไข่มีหนอนตัวเล็กๆ ค่อยๆ ลืมตาดูโลก เจ้าหนอนคลานไปคลานมา คลานมาคลานไป มันค่อยๆที่จะคลานไปกินใบไม้ ทีละใบ ทีละใบ มันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆวัน มันกินใบไม้ใบแล้วใบเล่า ค่อยๆกินไปเรื่อยๆ ง่ำง่ำง่ำ อร่อยจังเลย ไม่นาน เจ้าหนอนก็แน่นิ่ง และพันตัวเองด้วยแดกดักแด้ เจ้าหนอนห้อยตัวนิ่งอยู่สิบวัน จากนั้นไม่นาน ดักแด้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ผีเสื้อน้อย ค่อยๆแง้มลืมตาดูโลก และกางปีกอย่างสวยงาม บินออกมาจากดักแด้ ผีเสื้อน้อย บินไปสู่โลกกว้าง อย่างมีความสุข
จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องโลกของผีเสื้อ คุณครูจะมาสรุปวงจรชีวิตของผีเสื้อให้เด็กๆฟังนะคะ จากในนิทานจะมีผีเสื้อบินมาวางไข่ใช่ไหมคะเด็กๆ เจ้าผีเสื้อนี่แหละค่ะที่มาวางไข่บนใบไม้ ไข่ของผีเสื้อมีขนาดที่เล็กมากเลยนะคะเด็กๆ เราเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย แต่ว่าสำหรับผีเสื้อแล้ว ไข่เนี่ยหนักและใหญ่มากเลยนะคะเด็กๆ ภายในไข่ของผีเสื้อจะมีหนอนตัวน้อยๆอยู่นะคะ เจ้าหนอนเนี่ยใช้เวลา สามถึงห้า วันเลยนะคะ กว่าจะแตกตัวออกจากไข่ เมื่อมันแตกตัวแล้ว มันก็จะค่อยๆคลาน ค่อยๆคลาน เพื่อที่จะไปหาอาหาร นั่นก็คือใบไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ มันใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนในการกินใบไม้เลยนะคะเด็กๆ ถ้าบ้านใครมีลองสังเกตดูนะ ใบไม้ของเด็กๆเนี่ยหายไปเร็วมากเลย เพราะเจ้าหนอนเนี่ยใช้เวลาทั้งวันในการกินใบไม้อย่างเดียวเลยค่ะ เมื่อมันกินใบไม้จนอิ่มนะคะ มันก็จะห้อยตัวแน่นิ่ง และพันตัวเหมือนสายไหมเลยค่ะเด็กๆ อย่างนี้เขาเรียกว่าดักแด้นะคะ พอมันพันตัวเป็นดักแด้ ก็จะใช้เวลานานถึง สิบ วันเลยนะคะ กว่าจะกลายเป็นผีเสื้อ ตอนนี้ดักแด้เริ่มแตก เพราะว่าผีเสื้อเริ่มขยับ แล้วก็ได้กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่แล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะกับวงจรชีวิตของผีเสื้อ เด็กๆลองไปสังเกตดูนะคะว่าที่บ้านของตัวเอง มีตัวหนอน มีดักแด้ หรือว่ามีผีเสื้อหรือเปล่า และลองสังเกตวงจรชีวิตของผีเสื้อดูนะคะ วันนี้หมดเวลาของครูเมย์แล้ว ลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ